ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปนานมาก ก็วันนี้นะครับอัปเดต patch ใหม่นะประจำเดือน เดือนอะไรล่ะ มิถุนา แล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันก็ปลายเดือนพฤษภาละ มี patch เข้าใหม่นะครับ เอ่อ เป็นเซตแต่ง Vlog R นะครับ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของแคปซูล เป็นนี้นะครับ ชายพรุนไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ส่วนหน้าตาก็ก็จะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดไปทักเท่าไหร่ดี อันนี้เราเบียงงบอยู่ห้าหมื่นแคส ทั้งสิบห้าเม็ดแล้วกัน เอ้ยไม่ได้นี่ว่า สิบเม็ด เอาสักสิบเม็ดแล้วกัน นะครับ เปิดคำๆไป อ่า ตัวนี้มันจะมีล้อ ที อี ด้วยนะทุกคน อ่ะตัดกันเลยอย่าได้รีหรอ หนึ่ง เอ็ม กับรีเครื่อง จะจริงหรือเปล่านี่ โอ้โห โอ้โหโอ้ย สี่เม็ดแล้ว ท่าทีว่าจะจริงโอ้ ห้า เอ็ม เอ้ยได้สกรูเปล่าวะ เดี๋ยวมันจะออกให้กันเนี่ย อือหือ สักชิ้นเถอะนะทุกคน โอ้โห จบเลย สิบเมตร นี่เป็นโจ๊กเลย เหลือเท่าไหร่วะอีกได้สักสองเม็ดปะ สักสองเม็ดแล้วกันนะครับ เปิดในนี้แล้วกัน อืม ไป โอ้ ห้า เอ็ม แล้วเดี๋ยว ห้า เอ็ม ออกดีว่ะ โอเคประมาณนี้แหละ นะจ๊ะ เพิ่มมา หก เอ็ม ได้ เอ็ม มาเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งสองสาม แปด เก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบเก้า เก้าจุดห้าห้า ทีนี้ไม่ต้องไปนับไปแล้วกันประมาณ สามสิบ เอ็ม เหรอ อืม ก็ ผมว่ามัน ก็จะเจ๋งอยู่แหละถ้ามันไม่ออก เหมือนมีคนเปิดได้แล้วนะเดี๋ยวดู นี่ไง ทำไมเขาออกง่ายกันจังวะเปิดไปกี่เม็ดวะเนี่ย ผมว่าเซตนี้สวยนะเอาจริง โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ กลับมา เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรต่อก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กด ติดตาม กดแชร์ก็ได้นะครับ